ตอนนี้ข้างนอกก็มีแต่หิมะนะคะหาาิมะเต็มเลยนะครับอันนี้ส่วนสาธารณะันะคะที่เซเว่นสตูปิ ก็กำลังจะเดินทางไปบ้านเพื่อนนะคะไปกินข้าวนะคะวันนี้นะคะทำต้ยมยำตุ้งไปฝากเขานะคะอาหารไทยขึ้นชื่อนะคะบ๊ายบายจะกลับมาคลิปหน้านะคะ่ะดาสีดาเนี่